มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ ก้อยแห้งก้อยเหนียวก้อยบ่ใส่เลือดพี่น้อง กับตำบักหุ่งเด้อนี่ตำบักหุ่งมัน ปรุงบ่ได้มันสิขวมผักก็มี โหระพาผักผักใบอีเลือดแล้วก็ ลวกผักบุ้งพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่านั่นล่ะนี่ นี่ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้าบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าว ก่อนสิกินก็มันต้องมีแนวรองคอเด้ นี่ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินเด้อใส่ไปหลายโบกแล้วพี่น้อง เอ้าพอกินก็แซ่บกินหลายก็กินข้าวบ่ได้บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บ ขอโทษขออภัยสำหรับ พี่น้องเพิ่นบ่กินนะครับเด้อมามาแซ่บๆมันครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆเลย ใส่ก้อยแข็งๆก้อยขมเนาะพี่น้อง สูตรเจโสเด้อสูตรอันสกลพี่น้อง มีลูกโดดหนึ่ง ใส่กับตำบักหุ่งแซ่บๆ นี่ลวกผักบุ้ง จวดขนาดพี่น้อง มันใบตุ่ม ซื้อพี่น้องพี่น้องบ่ได้ เฮ็ดเองนะ ลาบเหนียวลาบขม ใส่ไปหลายโบกแล้วล่ะ มัน ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้กินน่ะนะ เลยเนาะแก่จักหน่อยแก่ข้าว โอ้จวดขนาดพี่น้อง นี่กระเทียมมันเลย จวดขนาดพี่น้อง เอาใส่อีกจมูกกันพี่น้อง นี่ เดี๋ยวรอพ่อ อ่าเออ ใส่ผักกะหรี่ใส่ เครื่องใน ใส่ตับผมน้ำเนื้อพี่น้องนี่ อืม อืม อืมเนี่ยก็มี เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยเอา แซ่บครับผม